เช็คด่วน เงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภาพันธ์ เงินเข้ารัวๆถึง 7 วัน มีรายการอะไรบ้าง เช็คที่นี่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับนับถอยหลังอีกเพียง 2 วันนะครับก็จะถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งนะครับความช่วยเหลือรอบใหม่ก็จะเข้า สู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับนอกจากผู้ที่ถือบัตรแล้วนะครับจะได้รับการช่วยเหลือตามปกติยังมีวงเงินจากโครงการเราชนะนะครับเพิ่มเติมทำให้เดือนนี้นะครับมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรัวๆถึง 7 วันด้วยกันนะครับเราไปเช็คกันเลยว่านะครับใน 7 รายการนี้มีค่าอะไรบ้างนะครับที่จะเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ1นะครับค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสารประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนของกรุงเทพนะครับรถเมล์บขสมกนะครับรถไฟฟ้า500 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนนะครับในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลนะครับ2ไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสารบขสนะครับรถทัวร์บขส500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผู้ที่ถือบัตรนะครับคนจนนะครับจะได้รับสิทธิ์ทุกคนนะครับแล้วก็จะเป็นค่ารถไฟ500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผู้ที่ถือบัตรก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนเช่นกันนะครับ2นะครับเป็นวงเงินช่วยเหลือนะครับค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรนะครับในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับและร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนนั้นจะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้า ทุกคนนะครับแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผู้ที่ถือบัตรนะครับที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับวงเงิน300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับและก็ผู้ที่ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีได้รับวงเงินนะครับ200 บาทต่อเดือนนะครับ3ก็จะเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมนะครับจำนวน500 บาทนะครับการเพิ่มเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ500 บาทดังกล่าวเป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่2นะครับโดยจะเพิ่มวงเงินค่ารูดซื้อสินค้าให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนจำนวน500 บาทต่อคนนะครับแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับคนที่ได้200 บาทต่อเดือนก็จะกลายเป็นเพิ่มเป็น700นะครับคนที่ได้300 บาทต่อเดือนก็จะเพิ่มเป็น800 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็4นะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG นะครับหรือก๊าซหุงต้มนะครับ45 บาทต่อคนนะครับต่อ3เดือนนะครับโดยผู้ที่ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์นะครับได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานภายในระยะเวลา3เดือนแต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับจำนวน 1 รายการนะครับวันที่ 5 เงินอะไรเข้านะครับ วันที่ 5 จะเป็นโครงการเราชนะงวดที่1นะครับโครงการเราชนะจะโอนวงเงินเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับเป็นงวดแรกหรืองวดที่ 1 เพื่อเยียวยาผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับจากนั้นโครงการเราชนะก็จะโอนเข้าบัตรอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนมีนาคม 2564 รวม 8 งวดนะครับซึ่งการจ่ายเงินจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มดังนี้นะครับกลุ่มที่ 1 กลุ่มแรกผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทนะครับหรือถ้าคิดง่ายๆนะครับปกติถ้าเราได้ เงินบัตรคนจนนะครับเดือนละ300 บาทนะครับวันที่ 5 ก็จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมอีก675 บาทต่อคนนะครับผมและกลุ่มที่ 2 คือคนที่มีรายได้นะครับ 30,000 จนถึง 100,000 บาทนะครับหรือทุกๆเดือนนะครับจะได้จากบัตรสวัสดิการ200 บาทนั้นนะครับวันที่ 5 กุมภาพันธ์64 ก็จะได้รับเงินเยียวยานะครับเป็นเงินของโครงการเราชนะงวดแรกนะครับโอนเข้าให้นะครับวงเงินเพิ่มเติม700 บาทนะครับผมสำหรับวงเงินเพิ่มเติมจากโครงการเราชนะนะครับ สามารถนำมารูดซื้อสินค้าบริการและชำระค่าเช่าได้แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับโดยวงเงินนะครับจะสะสมอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและรูดใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เท่านั้นนะครับพอวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 มีเงินเข้าจำนวน 1 รายการนะครับก็จะเป็นโครงการเราชนะงวดที่2นะครับโครงการ เราชนะนั้นก็จะโอนเงินเข้าสู่บัตรเป็นงวดที่2นะครับจำนวน 675 บาทและ 700 บาทต่อคนนะครับผมเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวน 2 รายการนะครับก็จะมี 1 ค่าน้ำประปานะครับ100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รับสิทธิ์นะครับคือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ100 บาทและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีการโอนเงินสดให้กับเข้าสู่บัตรคนจนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 และสามารถนำเงินมากดเป็นเงินสดได้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็2นะครับค่าไฟฟ้าฟรีนะครับไม่เกิน230 บาทต่อครัวเรือนนะครับต่อเดือนครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดเดือนละ230 บาทนะครับและได้ทำการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วโดยจะมีการโอนเงินสดนะครับให้กับเข้าสู่บัตรคนจนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 และสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะครับ พอวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับจำนวน 1 รายการนั่นก็จะเป็นโครงการเราชนะงวดที่3นะครับโครงการเราชนะงวดที่ 3 ก็จะโอนเข้าสู่บัตรคนจนนะครับหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นงวดที่3นะครับคนที่เคยได้675 บาทก็จะได้675 บาทส่วนคนที่ได้700 บาทก็จะได้700 บาทนะครับทุกๆอาทิตย์นะครับผม พอมาวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับมีจำนวน 1 รายการนะครับนั่นก็คือ เบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทนะครับผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะครับจะต้องเข้า 3 เงื่อนไข 1 เป็นผู้พิการนะครับที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2 มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับและ 3 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยวงเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทนั้นจะโอนเงิน โอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ e-money ของบัตรนะครับประมาณวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับและสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ และก็นะครับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 อีกจำนวน 1 รายการนะครับนั่นก็คือโครงการเราชนะโอนให้งวดที่ 4 นะครับผมโครงการนะครับของเราชนะนั้นจะโอนเงินเข้าสู่บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นงวดที่ 4 นะครับคนที่ได้ 675 บาทก็จะได้เท่าเดิมนะครับส่วนคนที่ได้ 700 บาทก็จะได้เท่าเดิมนะครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรายการนะครับที่โอนเข้าสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับถึง 7 วันด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ